สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ แล้ววันนี้เป็นการสักชุดใหญ่นะครับ เราต้องบอกว่าเคยดูกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาแล้วนู่นนะตั้งแต่งานกาชาดโอ้โหต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่ตามมาดูที่บ้านอาจารย์มงคลโอ้โหงานกาชาดเนี่ยมันต้องมีเกือบสิบปีอะครับนะครับสวนนพรสมัยตั้งนานนะครับ ยังไงวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมดีใจนะ ก็เหมือนกับนะครับได้เจอแบบญาติเหมือนเก่าญาติเก่าญาติสนิทมิตรสหายสิ่งต่างกลับมานะครับอ่ะวันนี้ชุดใหญ่นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะนะครับ ใส่ถุงมือทำความสะอาดนะครับ เรียบร้อยเราไปล้างมือมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนะครับ ใส่ถุงมือทาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้นะครับ เป็นการทำความสะอาดฝ่ามือนะครับ การสักของผมจะไม่เน้นเจ็บ ไม่เน้นกรีด ไม่เน้นอะไรติดแรงติดนานหรืออะไร เป็นการสักเป็นพิธีกรรมนะครับ ความรู้สึกสิ่งต่างเพื่อให้จิตใจเนี่ยสบายใจนะครับ เพราะฉะนั้นเลยไม่เน้นความเจ็บปวด ไม่เน้นอะไรต่างๆ สีแป๊บเดียวก็ติดก็ล้างก็ออกนะครับนะครับทำความสะอาดแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะครับ จากฝ่ามือบางทีอาจจะล้างมือแล้วมันยังมีสิ่งตกค้างอยู่อะไรนะครับ แล้วก็ทำแอลกอฮอล์ลายมือเรียบง่าย เส้นน้อยไม่ยุ่งเหยิงนะแต่ก็มีความมั่นคง มีเส้นวาสนา เส้นเกียรติยศ เส้นพุทธ แต่เกิดล่าช้านิดหนึ่ง การเกิดล่าช้าก็คือยิ่งอายุเยอะจะได้ดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ข้างขวาเห็นชัดเนี่ยข้างขวาเส้นพุทธ เส้นเกียรติยศ เส้นวาสนามันเกิดล่าช้าคือตั้งเหนือเส้นหัวใจไปแล้ว เพราะฉะนั้นตำแหน่งหน้าที่การงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่มักจะเป็นผู้ชาย คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูล คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน เส้นชีวิตเข้มจรดข้อมือนะครับ แสดงว่าเป็นคนแก่งเข้มแข็ง เส้นเข้มเนี่ยก็คือคนที่ทำงานแบบด้วยลำแข้งลำขา พวกเส้นเข้มก็ทำงานหนักได้แบกหามขุดเจาะโดยที่ไม่ต้องใช้คนอื่นเลยมันก็ทำด้วยตัวเอง แต่เส้นสมองสวย ไม่สั้นเกินไป ไม่ยาวเกินไป คนมีเส้นสมองสวยเนี่ยเขาจะรู้จักพูด take care คนนู้นคนนี้นะเส้นสมองนี่คือนะครับเส้นที่อยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ แต่ลากนะครับต้นกำเนิดก็คือตรงนี้ลากยาวออกมากลางฝ่ามือ ส่วนเส้นชีวิตเนี่ยมันจะลากยาวลงไปหาข้อมือนะครับ เส้นสมองคือวิถีคิด สั้นเกินไปก็สุกเอาเผากิน ยาวเกินไปก็ย้ำคิดย้ำทำหรือคิดมาก ยาวกำลังพอดีคือลากเกินกลางฝ่ามือมานิดหนึ่งไม่แตกนะครับเป็นเส้นที่สวยเพราะฉะนั้นการพูดการเจรจาจะรู้จัก take care ให้เกียรติคนอื่นหรือว่าใครมีปัญหาทะเลาะกันไปเราก็จะเข้าไม่เข้าไปวุ่นวายพอหลังจากเขาเหนื่อยเราก็รู้จักที่จะไปนับคอยปลอบใจอะไรต่างๆตัวนี้เขาเรียกว่าคนที่มีคำพูดที่ดีจริงใจมีความสุขความราบเรียบนะส่วนใหญ่เส้นสมองที่สวยเนี่ยจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เรามาสักนะครับเส้นนะครับครบทุกเส้นนะเส้นหลักๆที่เขานะครับที่อาจารย์นะครับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอันนี้เป็นนะครับยาชา นะครับถูมือเลยครับสองฝ่ามือยาชาเนี่ยสักนะครับบางทีคนเขากลัวเขานึกว่าเข็มมันจะแรงลึกเพราะฉะนั้นยาชาเนี่ยก็เหมือนกับทำไว้หลอกเพราะอาจารย์ให้เขาสบายใจเพราะเราไม่ได้เน้นกรีดเราเน้นเขียนเราเน้นนะพิธีกรรมมากกว่านะพอถูเสร็จนะครับแล้วมือก็ประกบพนมมือ จะใช้บอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะอินดูสัมปสิทธิยังมะมะ คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเรา ตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีคนเมตตาอยู่ตลอด การงานมีงานใหญ่ๆมีตำแหน่งที่ดีมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาตัวเราให้ความประสบความสำเร็จความรักเมตตาผู้อื่นมีโชคมีลาภมีแต่สิ่งที่ดีการเงินการทองมั่นคง คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้น ปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสัตตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ำตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้หรือจะเป็นของตัวเราหรือว่าของผู้อื่นที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเราจะไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นวิบากกรรมของคนอื่นก็จะหมดสิ้นไปด้วยเราช่วยเหลือให้เขามีความผาสุกความเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่ดีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราตลอดไปตลอดกาลนานสาธุสาธุ ยิ่งเราเปิดไพ่ได้ฤาษีเราเปิดได้ไพ่ Hermit เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราอยู่ด้วยนะครูบาอาจารย์ของตัวเราก็เลยนะครับบอกกล่าวเดินทางให้เดินทางมาหาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็คือขวัญกำลังใจปลุกความรู้สึกสิ่งต่างที่มีอยู่ในตัวของเราเองให้ดีอันนี้ผมก็จะนะครับบีบสีลงไปสีเป็นสีที่แบบธรรมชาติสีสัตว์ป่านะครับจะไม่เน้นความรุนแรงหรือว่าติดนานเพราะฉะนั้นมันลบได้สบายเพราะบางคนเนี่ยมาสักเขาเครียดเพราะเขาก็อยากเป็นแค่พิธีพอไม่อยากให้มันติดนานอันนี้เข็มเข็มเราก็นะครับ ใช้เข็มต่อคนแล้วใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะ นี่ก็เป็นเข็มนะครับเบอร์สาม นะอันนี้ก็เราก็จะมาทาวัสลีนก่อนวัสลีนเนี่ยมันจะทำให้ฝ่ามือลื่นนะครับฝ่ามือของแต่ละคนเนี่ยบางทีอาจจะฝืดหรือหนืดนะครับเราต้องใช้เต็มฝ่ามือเพราะฉะนั้นเราก็จะทานะครับ ฝ่ามือเลยนะครับถูให้เกลี้ยงทั่วฝ่ามือเลย นะครับ ถู ผมจะสักเส้นช่วยชีวิตก่อนเส้นคนอุปถัมภ์ นะครับก็จะอยู่ขนานคู่กับเส้นชีวิตนะครับ ขอที่ละมือขอข้างขวาก่อนครับ อันนี้เอาออกกันได้เพื่ออาจารย์จะได้มีที่วาง เส้นคนอุปถัมภ์จะอยู่ข้างเส้นชีวิตตีคู่ขึ้นไป นะ ตีคู่ขึ้นไป เส้นคนอุปถัมภ์ อยู่ขนานคู่กับชีวิต เจ็บไหม เป็นการเขียนบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม เป็นพิธีเท่านั้นเองนะครับนี่คือเส้นช่วยชีวิต ขนานคู่ไป กับเส้นชีวิต ผมก็จะเขียนเส้นชีวิต ให้เห็นเด่นชัดขึ้นมา เส้นช่วยชีวิตก็คือคนอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือว่าเส้นที่ดีคล้ายๆกากบาทกลางฝ่ามือ นะครับเส้นชีวิต เป็นปึกแผ่น มั่นคงก็สักเส้นเขียน ทับเส้นชีวิตไปเลย นะครับมีสิ่งที่ดี มั่นคงซึ่งเส้นชีวิตที่ดีของเรามีอยู่แล้วนะ แต่การสักก็คือเป็นพิธีเพื่อให้เราสบายใจ มีความรู้สึกที่ดี เขียนทับ เส้นชีวิตใช้ได้เรียบง่าย สู้ชีวิตขยันแกร่ง มุ่งมั่นเส้นสมองก็สวยชีวิตจึงอยู่กับงานได้ไม้เท้าเยอะมาก ทำแต่งานทั้งเจ็ดวัน นะขนาดลาผู้ใหญ่ยังเรียกเลย แสดงว่ามีฝีมือนะผู้ใหญ่ก็ก็จะ อยากได้ตัวเราช่วยเหลือเกื้อกูลในวันข้างหน้าหลังสี่สิบห้าตำแหน่งหน้าที่การงานสูง เส้นวาสนาผมก็สักเส้นวาสนา จากข้อมือขึ้นไปเลยพุ่งไปถึงนิ้วกลางเส้นวาสนาหรือเส้นทรัพย์เส้นการเงินการทองความเจริญรุ่งเรืองผมก็จะเขียนเส้นที่ดีที่สุด ยาวตั้งแต่ข้อมือพุ่งไปถึงนิ้วกลางครับเขาเรียกเส้นพระเสาหรือเส้นวาสนา ทำให้เกิดความเจริญความรุ่งเรืองทางด้านการเงินหลักทรัพย์เป็นการเตือนสติเป็นการบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดที่ทำว่า ต่อไปนี้การเงินการทองโชคลาภสิ่งต่างที่ดีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งของตัวเราเราก็ยังใช้เหมือนเดิมใช้ให้กับคนอื่นมีความสุขความมั่นคงเหมือนเดิมทุกอย่างก็จะมีมากขึ้น เส้นอาทิตย์หรือเส้นเกียรติยศซึ่งเรามีล่าช้าอาจารย์ก็จะสักตั้งแต่ข้อมือพุ่งไปถึงนิ้วนาง เส้นเกียรติยศก็คือเส้นชื่อเสียงเส้นความสำเร็จเส้น นะครับ ซื่อตรงนะครับจริงใจคำพูดเป็นคำพูด เส้นอาทิตย์รวมถึง มีคนให้ความเคารพตัวเราอำนาจวาสนาทางด้านเกียรติยศ และเราก็กตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ครับเส้นอาทิตย์จะไปทางนิ้วนาง อ่าต่อไปเป็นเส้นพุธ เส้นพุธ วาทศิลป์คำพูดการติดต่อเจรจา เส้นพุธจะยาวไปทางนิ้วก้อยซึ่งจริงๆเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเขาเป็นยังไง ต้องดูเส้นเดิมของเขาด้วยของเรา เขียนได้ง่ายเลยสักได้ง่ายเลยเพราะว่ามันจะเรียบง่ายไม่ยุ่งเหยิงนะครับ มันก็จะช่วยทำให้นะครับมีความสุข แล้วก็นะครับไม่ซับซ้อน นะครับเส้นพุธการพูดการติดต่อเจรจาวาทศิลป์เส้นพุธก็ทำให้เราสติปัญญาในการจะพูดอะไรรักษาทรัพย์ รักษาความมั่นคงรักษาการเงินการทองที่ดีได้ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง เส้นพุธยาวไปทางนิ้วก้อย นะครับเส้นวงพฤหัส นะครับส่วนใหญ่วงพฤหัสความรู้สติปัญญาครูบาอาจารย์นะครับเส้นวงพฤหัส จะอยู่ใต้นิ้วชี้ สติปัญญาเส้นวีนัสเดี๋ยวผมขอเส้นลายพระศุกร์ก่อนเส้นลายพระศุกร์จะคล้ายเส้นหัวใจซ้อนสองเส้น วิ่งยาวพาดผ่านตีคู่เป็นเส้นพรสวรรค์ความสามารถความกล้าหาญ นะครับ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่หก ครูบาอาจารย์เทพสิ่งที่ดี ฤาษีนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอเราสักไปจะมีสิ่งที่ดีเด่นชัดเส้นวีนัสครึ่งวงกลม ศิลปิน คำพูดสนุกสนานเข้าได้กับทุกวัย นะครับยุคนี้ก็เปรียบเสมือนเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์ คนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับเส้นวีนัสครึ่งวงกลมแล้วก็เส้นการเดินทาง เส้นการเดินทางจะอยู่บริเวณเนินจันทร์ นะครับเป็นเส้นผ่าน ทำให้เดินทางปลอดภัยยิ่งมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เดินทางแล้วมีสิ่งที่ดีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับเส้นการเดินทางเป็นการบอกกล่าวแก้เคล็ด ให้เป็นสิริมงคลกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะขอข้างต่อมาเลยครับ นะครับข้างต่อมาก็จะสักเหมือนเดิมเป็นพิธี นะครับเริ่มจากเส้นพุทธเส้นพุทธก็คือมาจากนิ้วก้อย นะครับเส้นพุทธ มาจากนิ้วก้อย ยาวพุ่งขึ้นไปถึง จากข้อมือนะครับไปทางนิ้วก้อย เส้นพุทธ การพูดการติดต่อเจรจาวาทศิลป์ สักเป็นพิธีบอกกล่าวต่อไปนี้สิริมงคล สิ่งตัวนี้ จะมีสิ่งที่ดี กับตัวเรา เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ให้ความเจริญทางด้านคำพูดมีสิ่งที่ดีครูบาอาจารย์ของตัวเรา มีสิ่งที่ดี เหตุผล นะครับต่อไปเส้นอาทิตย์ชื่อเสียงเส้นอาทิตย์ก็คือ ยาวตั้งแต่ข้อมือขึ้นไปถึงนิ้วนาง นะครับ เส้นที่ดีที่สุดแต่ละคนไม่เหมือนกันต้องดูว่าเส้นหลักของเขาเป็นไง ของเรานี่เขียนง่ายสักง่ายเลยเพราะว่า เรียบง่ายและบางนะครับแต่เส้นหลักๆดีไม่ยุ่งเหยิงในเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจ คือเส้นเนี่ยเขาจะดูว่าหลักเป็นไงถ้าหลักแตกก็คือชีวิตมีอุปสรรคเยอะแยะ ถ้าหลักเรียบง่ายก็คือคนอยู่ง่ายกินง่ายจะมีเส้นแตกน้อยน้อยที่สุดแล้ว นะครับต่อไปเส้นวาสนาผมสักเส้นตรงนี้ ให้ยาวพุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลางประจบกับเส้นหลักที่เรามีบางๆ ต่อให้ชนกัน ต่อให้ชนกันเห็นไหมนะ ให้ชนหลักทรัพย์การเงินการทองต่อไปนี้เคล็ดลับมีสิ่งที่ดี ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ครับ มีความมั่นคงการเงินการทองหลักทรัพย์ที่ดี เจริญรุ่งเรือง นะเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเส้นสัมผัสที่หก ลางสังหรณ์คอยสอนคอยบอกกล่าว รักสงบธรรมะ แคล้วคลาดพยานอันตรายแรงสิ้น ช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยอาจารย์จะเป็นหมอดูอาจารย์ก็ต้องมีเส้นตัวนี้ไว้คุ้มครอง จะสักลายมือก็จะต้องมีสิ่งที่ดีนะครับเส้นชีวิต เส้นชีวิต ยาวทับจากเส้นหลักเลยที่เรามี เพื่อให้เกิดความคมชัดหนักแน่นกับเส้น ต่อไปนี้มีสิ่งที่ดี หลักการเรามีที่มาที่ไป ที่เหลือก็คือดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเรา ความรู้สึกสิ่งที่ดีเส้นช่วยชีวิตขนานคู่กับเส้นชีวิต ขนานคู่กันเลย คนอุปถัมภ์ค้ำจุนจะคล้ายเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เส้นนี้ถึกอึดอดทนมีความรับผิดชอบ ทำทุกอย่างดีมีความหนักแน่นเรามาในช่วงที่แบบเรา มีความสบายใจความสุขมีพลังไปทำงานสิ่งต่างก็ได้ดี การเติมพลังกำลังนับเส้นลายพระศุกร์เส้นพรสวรรค์ คิดแปลกและแตกต่าง มีความกล้าหาญ เส้นลายพระศุกร์เขาเรียกเส้นพรสวรรค์น้อยคนจะมี นะครับ เส้นวีนัสครึ่งวงกลม เส้นลายพระศุกร์ก็คือวีนัสชนิดตรง นะครับ เส้นวีนัสชนิดครึ่งวงกลมพรสวรรค์คำพูด การติดต่อเจรจา วาทศิลป์ เส้นวงพฤหัสสติปัญญาความรู้การศึกษา มีสิ่งที่ดีสอนสั่งทุกคนได้ เส้นธรรมะด้วยใบนี้ เส้นนี้ ครับ เส้นการเดินทางปลอดภัยนะครับ เส้นการเดินทางก็จะช่วย ในเรื่องให้เดินทางปลอดภัยเป็นเส้นขีด นะครับ เส้นขีดอยู่ตรงเนินจันทร์ เดินทางไปไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเหลือทำให้ปลอดภัยช่วยเหลือผู้อื่นได้ มีความเจริญความรุ่งเรืองครับ มีสิ่งที่ดีนะครับ เส้นการเดินทาง อาจารย์สักเป็นพิธีเท่านั้นนะ ไม่ต้องกังวลเขียน อ่ะ นี่เป็นเส้นการเดินทาง ได้ดีประสบความสำเร็จ ก็เสร็จเรียบร้อย บอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม เดี๋ยวขอถ่ายรูปว่าเป็นสักอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม นะครับ อย่างแท้จริง ต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดี ใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถุงมือ กล้วยสี ใช้แล้วทิ้งเลย นะครับ ขอถ่ายสักนิดหนึ่ง นะครับ ชูอย่างนี้สักนิดหนึ่งเนาะ สักอาจารย์มงคล ชุดใหญ่ นะครับ โอเค เดี๋ยวขอกล้องนี้จับหน่อยชุดใหญ่เป็นยังไง ชุดใหญ่เป็นอย่างนี้ครับ อ่ามีสิ่งที่ดีสิริมงคลเป็นการสักแบบแก้เคล็ดโดยนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมให้เห็นนะมันต้องมาฝั่งนี้ดีกว่าสว่าง อ่านะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับนี่ นะครับ ขอบพระคุณมากนะ แล้วก็ได้กรอบรูปมีไว้แล้วรวยไปนะครับ จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ เป็นสิริมงคลฝากไปตั้งเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองที่บ้านนะ ขอบพระคุณ ขอบคุณมากครับ จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครับ รวยๆนะ รวยๆ